เอาละกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มีเว็บใหม่มาแนะนำนะครับทุกคนเป็น cryptobit dot vip เป็นเว็บไซต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในวันเดียวนั่นเองนะครับทุกคน สำหรับสายเร็วนะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองฝากสักอ่าน หนึ่งดอลลาร์นะครับ หรือประมาณเท่าไหร่เจ็ดแปดแปด ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็ตรงที่ make deposit now กันได้เลยนะครับ ใส่จำนวนเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวมันจะแปลงค่าให้นะครับทุกคน โอเค แล้วกด confirm ได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่กด confirm มาถึงหน้านี้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นที่อยู่นะครับ ส่ง แปดจุดหกเจ็ด นะครับ จำนวนด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปด้านบนนะครับ โอเค copy ไป เดี๋ยวก๊อปได้ป่ะนะ copy นะครับ โอเค ส่งตรงนี้นะครับ แปดจุดหกเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ แปดจุดหกเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ เดี๋ยวส่งนะครับ แปดจุดหกเจ็ดศูนย์เจ็ด อะไรวะ อะไรอีกอะ ห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ ห้าศูนย์ นะครับ ก็วาง แล้วก็ next ส่งไปได้เลยนะครับทุกคน รอสักแป๊บ <coughs> ร้อนมาก loading นานจัง ปกติไม่เคยนานขนาดนี้ รอสักครู่นะครับ โอเค แล้วก็กด send ไปได้เลย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอเงินเข้าเว็บนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะครับสำหรับเว็บนี้นะฮะ โอเค วันนี้ก็มีอ่าเพียงเท่านี้แล้วนะครับ อัปเดตเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับ เว็บ cryptobit dot vip นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียงแค่ แปด ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ น้อยมากเลย ใครสนใจก็จัดมาได้นะครับ รับความเสี่ยงของทุกท่านด้วยนะครับ นี่ครับขึ้นแล้วนะครับ ฝาก หนึ่ง ดอลลาร์นะฮะ มาดูที่ไอ้นี่ก่อนนะครับ my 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 deposit นะฮะ my deposit ก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะ ฝากปุ๊บเข้าปั๊บนะครับ เร็วความเร็วแสง ไม่รู้ตอนจ่ายมันจะเร็วแบบนี้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็มีเท่านี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมหายไปนานเลยนะครับ ก็ ไปอ่า ไม่ค่อยอยากจะทำคลิปเท่า โอ้ยเหี้ยไม่ใช่ละ
ทำไมแม่ลูกอ่อนเกิด